ครับผมแยกหน่อ เศรษฐีเรือนทองได้มาสองหน่อแล้วก็บอนหน่อหนึ่งต้นเก่ามันขึ้นโคนแล้วออกหน่อครับ ตอนนี้ผมก็เนี่ย เอาดินออกหมดเลยก็ เปลี่ยนดินใหม่แล้วก็ใส่ฝังให้เป็นเดี๋ยวมันจะแตกตามอีกแตกหน่ออีก พอไม้ปักเขาไว้ครับต้องเอาไม้ปักให้เขาก็ไว้นะครับ เศรษฐีเรือนทองเป็นไม้มงคลครับ นี่สองหน่อ ปลูกไว้ในร่มมันชอบอยู่ในร่มครับใบก็สวยครับออกหน่อ นะแยกได้หน่อหรือตัดเป็นท่อนฝังดินไว้ ก็แตกออกมา นี่บอนนี่ครับบอนก็เหมือนกันแตกหน่อครับบอนด่างทีนี้เขายังเล็กอยู่ พืชในร่มครับ ใบต้องใหญ่กว่านี้อีกก็ออกลายเลย นี่เริ่มออกไปไกลหน่อผมเอาติดมาเพราะว่า ไม่กล้าแยกออกเพราะรากเขายังไม่ออกครับติดอยู่ก่อนพอโตขึ้นมาก็เดี๋ยวค่อยๆตัดออกไปผมแยกออกมาเมื่อกี้ จากไอ้ ต้นไม้เมื่อกี้นี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยนี่ ใส่กระป๋องเล็กไว้ก่อนถังเล็กไว้ก่อน ดินธรรมดานี่ครับดินเพาะชำนี่ครับ นี่จันแดงผมนี่ โสมเลยโยกไปโยกมาครับ กระเทือนไม่ได้ครับสวย ใบเขาสีแดงใต้ท้องเห็นไหม เลี้ยงยาก ตอนโยกย้ายระวังยาให้ดีครับผู้หญิงต้องใส่ถุงมือนะครับ คัน เดี๋ยวเขาแตกหน่ออีกตรงมันเปลี่ยนดินนะครับ พวกนี้ไม่ชอบแดด แดดจัดใบเสียเลย แล้วฤดูนี้ด้วยไม่ห่วงแดดร้อน หน้านี้ แดดเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ เขาจะเฉาอยู่พักหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รัดแล้วครับไว ไม้พวกนี้ก็ตระกูลเดียวก็ พวกไอ้เศรษฐีวินสันนะครับ แต่ใบไม่ได้เหมือนกันมันลายมันสวยกว่ากัน มันจะบางกว่า ผงเดียวกันหมด ตัดเป็นท่อนกันแยกหน่อเหมือนกัน ดินก็ดินร่วนซุยดินปลูกก็ทำมาทั่วไปเลยครับ แยกเสร็จรดน้ำเลย ไอ้พวกนี้ชอบสะอาดครับ แฉะก็ไม่ได้ต้องพอดีพอดี ใส่จานรองดีน้ำครับมันได้หล่อรากครับผมใส่จานรองเขาไว้จะปล่อยอาทิตย์หนึ่ง ค่อยมารดใหม่ เอาไว้ในร่มก่อนแล้วค่อยไปตั้ง ไว้ห้องรับแขก พอโตดีก็ค่อยใส่เปลี่ยนกระถาง ใส่กระถางสวยๆหน่อย สวยครับ มีหลายชื่อ ต้นแม่เขาก็เนี่ย ต้นแม่เขาเอาไม้ปักแล้ว ผม ขุดออกไปเลย ไม้ปักไว้ขึ้นจะขึ้นโคนให้มันยาวไปเรื่อยๆครับ ปักเปลี่ยนดินเลย เดี๋ยวก็แตกออกไปแยกออกไปเรื่อยๆมีแต่สองหน่อ มีแต่ไม้ต้นหนึ่ง แยกมาไปเก็บไว้ในโรยสองสามต้น แยกต้นไม้ครับ สวัสดีครับ